ทุกพิธีกรรมนำมาซึ่งตำนาน สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลเปิดคลาสอัปเกรดความกล้า ติวความสยองก่อนเจอของจริง ให้เทอมนี้หลอนจนลืมไม่ลง
พี่ตู้เขาก็จะดูฝั่ง production
Production visual ต่าง
ส่วนนั้นก็จะดูแบบ part acting part บท
ๆ ทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนการ support ซึ่งกันและกันมากกว่าฮะ
ตัวก้อยกับฮ่องเต้เนี่ยเหมือนเป็นคนที่มาจากอีสานด้วยกันแล้วทีเนี้ยเขามาเรียนด้วยกันที่ภาคเหนือ เหมือนก้อยเจอปัญหาต้องการที่จะแบบหาที่พึ่งทางใจ แล้วฮ่องเต้เองก็อยากจะช่วยให้ก้อยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ผ่านการแบบไปบนบานศาลกล่าว สุดท้ายก็เลยเป็นเรื่องราวที่เดี๋ยวต้องไปติดตามต่อว่าเป็นยังไง พอเป็นพี่ต้าปุ๊บเนี่ยเราได้ sense บางอย่างเขาจะเล่นมุกเป็นกันเอง ice break กับทุกคนได้
ถึงเวลาจริงจังเขาจริงจังมาก
จริงจังแล้วเขาสามารถแบบสวม character อยู่กับตรงนั้น แล้วสามารถทำได้เลย
ๆ ส่วนของอุ้มการแสดงก็กินขาดจริง ๆ เขาเก็บ detail ให้เราได้ครบทุกเม็ด แล้วยิ่งในหนังอ่ะเขาสื่อสารกันเป็นภาษาอีสาน แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันดู flow ดูง่ายขึ้น เราเชื่อเองว่าแบบเฮ้ยสองคนนี้มันสนิทกันจริง
กูว่าเฮาสองคนลองไปขอพรมึงว่ะ
กับไผ
เจ้านาง หลายร้อยปีก่อนนะเจ้านางแอบฮักกันกับทาสหนุ่มแบกเสลี่ยง เจ้าเมืองจับได้ก็เลยสั่งตัดหัว
ๆ เป็นเรื่องที่โหดที่สุดที่เคยทำมาดีกว่า ความดิบของงานภาพที่มันจะออกมาการตัดการเฉือนอะไรเงี้ยเลือดมันต้องสาดออกมา ให้มันดูมีความแบบน่ากลัวจริง
เป็นอะไรที่พีคมากเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเกรงเพราะว่ามันหวาดเสียวมากค่ะ
ๆ พยายามดีไซน์ให้มันมีความแบบสยดสยองในทุกฝีก้าวที่เจ้านางเดินไป
จุดแต่ละจุดต้องมีสิ่งที่ทำให้คนดูแบบลุ้นระทึกได้ที่ไปกว่านั้นคือหนังผีส่วนใหญ่ผีจะออกมาตอนกลางคืน เราลองเอาผีมาตอนกลางวันแสกๆดูบ้างไหมแบบมาหลอนกันตอนกลางวันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำนี้ได้เลยแล้วกันครั้งแรกที่เจอซีนเนี้ยเราแบบเฮียอะไรเนี่ยทำไมต้องทำขนาดเนี้ยอะไรประมาณนั้นครับ
จำได้ว่าซีนแรกก็คือเข้ามาแล้วกรี๊ดเลย แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดจนถึงเกือบ4 ทุ่ม
เขาทำน่ากลัวนะ ผมว่าอย่างเช่นฉากเจ้านางนั่งอยู่บนเสลี่ยงนะครับ มันทั้งอลังด้วยทั้งแบบน่ากลัวด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าว้าวด้วยแหละทำไมมันหนักงี้วะ
พี่เอิร์ธหล่อมาก พี่เอิร์ธหล่อมาก พี่เอิร์ธ
ในเรื่องพี่เทคเนี่ยมันเป็นเรื่องของมหาลัยหนึ่งเนี่ยเขามีระบบพี่เทคระบบโซตัสเอิร์ธเนี่ยฮะเขา anti โซตัสมันก็มีเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ทั้งอาร์ตที่เล่นเป็นซันและจำที่เล่นเป็นเอิร์ธเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันกับความลึกลับบางอย่างจนสยองฮะ
ไอ้ซันมึงได้อะไรจากพี่เทควะ
ใช่ไหม
เขาโชคดีด้วยที่ว่าเราได้ตากล้องเป็นเพื่อนกันมาจากเยอรมันนะครับ งานนี้มันพูดถึง energy ของคนรุ่นใหม่ของวัยรุ่นอยู่แล้วนะฮะไซมอนเนี่ยเขาก็stylize แล้วก็วัยรุ่นมากๆ นอกจากแอคชั่นเนี่ยมันมีความแฟนตาซี มันมีความลึกลับ โอ้เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดอะไรอย่างเงี้ยมันมีแสงหลากหลายมากที่มันจะ transform ของเรื่องแสงเนี่ยฮะขอบคุณไซมอนฮะ
In the back. Yeah.
Very wide, very, very far away.
Yeah.
ประโยคติดปากใช่ไหม Camera ready to shoot ต้องสำเนียงนี้ด้วยนะ จะเป็นแบบไทย accent เลย
ผมก็อาจเริ่มมาด้วยกันในดอยบอย เห็นถึงการพัฒนาแต่ตอนมา casting ยันเล่นจบอะไรเงี้ยครับ
ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในพี่เบิ้ลที่แบบเขาก็เจ๋งขึ้นเรื่อยๆนะในเรื่องความครีเอทีฟในเรื่องความกล้าที่จะ push creativity ของตัวเองออกไปให้มันแบบไปไกลกว่าเดิม
ตอนดูเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะฮะเรารู้สึกว่าจำเขา outstanding มากๆจำเนี่ยเป็นคนชอบยิ้มมากเหมือนเขารู้ตัวเขายิ้มแล้วเขามีเสน่ห์เลยเหมือนเรายิ้มตลอดเวลาแล้วถึงขนาดที่ตอนถ่ายหน้าตอนเขากลัวผีด้วยยังปากเหมือนยิ้มเลยก็ต้องแบบน้องครับช่วย <laughs> โอ้ยเมาเฉยเลย
<laughs> ผมไม่ใช่นะผมเก่งอยู่ หลาย ๆ ครั้งที่คนบอกมาจำจำอย่าลืมหุบยิ้มนะจำอะไรเงี้ยก็เลยโอเคโอเคโอเคมุมปากอะไรเงี้ยครับ
ชอบช่วงที่เราถ่ายกันหนักๆสะใจดีมันมี performance บางอย่างเรา enjoy เราประทับใจถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากๆ
เรียกได้ว่าเป็นหนังผีที่ intense มาก ๆ เพราะว่าคนปกติส่วนใหญ่เวลาเจอผีมันต้องหนีถูกไหมพี่ แต่เรื่องเนี้ยเราต้องเข้าไปสู้กับผี ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นผมนะ แค่เห็นสภาพหอผมก็หนีแล้ว
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สารล่องหนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาที่พยายามจะหาพวงมาลัยไปให้กับเพื่อนของเขาที่เป็นนักร้องในงานลูกทุ่งของคณะ แต่เผอิญว่าพวงมาลัยในงานอ่ะมันหมด เขาก็เลยถือวิสาสะไปหยิบพวงมาลัยมาจากศาลต้นหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าศาลต้นนี้ไม่ใช่ศาลธรรมดา ต้องมีการไปขอขมากับศาลแต่ความยากของมันก็คือ <laughs> ศาลเนี่ยมันไม่ได้ว่าล่องหนอย่างเดียว แต่มันดันย้ายที่ด้วย
เฮีย มันหายไปไหนวะ
หรือว่าศาลที่มึงเห็นคือศาลล่องหนจริงๆวะ
มาจุจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างทำการบ้านมาเยอะ แต่ละวันที่ออกกองไอ้คนแรกที่เดินเข้ามาถามเนี่ยคือไอ้มาจุ <laughs> พี่ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันจะมาแล้ว
เราต้องถามแทนเขาอะพี่โจเขาพยายามเปิดโอกาสให้เรา create character ออกมา เหมือนผลักดันเราว่าใส่มาเลยใส่มาเลย อ้าว อนุญาตแล้วนะ ผมก็เลยใส่ยับเลย ใช่ครับ
แพรวากับมาจูเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนกันนอกจอด้วยมั้งพอไปเล่นในเรื่องก็ตบรับอะไรกันเองได้ของเขาเลย
หนูรู้สึกว่าบทของตอนหนูมันสนุกมาก มันเล่นได้หลายแบบมาก แล้วแบบพี่โจพุ่มกับก็เปิดโอกาสให้พวกหนูขายเวเล่นแบบเยอะมาก ก็เลยแบบสนุก
ศิวัตรนี่น้องสุดแต่ดูเป็นคนพร้อมที่จะลุยเหมือนมีฉากสลิงเขาก็ออกมาเสนอตัวเอ้ยพี่ผมขอเล่นเองได้ไหมแล้วก็โอเคเรายินดีอยู่แล้ว พูดเองนะอย่างเงี้ย
Action 3 2 1 ผมต้องโดนสลิงดึงอะตัวก็จะพุ่งไปข้างหลัง มันจะเป็นนั่งร้านที่มันเป็นเหล็กอะครับ แล้วก็จะมีลำโพงที่วางอยู่ข้างๆ ตัวผมต้องบินกระเด็นเข้าไปโดนทั้งสองอัน ช้ำแค่ตรงไหล่ตรงนี้นิดหน่อย ก็ยังอยากเล่นอยู่นะ
ขึ้นชื่อว่าหนังผีอะคิวไนท์อยู่แล้ว ชีวิตเราเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายกับการที่จะเจอผีนิดเดียวอะ
โดยเฉพาะ makeup ผีแต่ละตัวจริงๆบางครั้งออกมานั่งกินข้าวกันนะเราโคตรกลัวเลย <laughs> เขาทำถึงโดยเฉพาะนางรำ
เจอกี่ทีก็ขนลุกผมเป็นคนแพ้ทางนางรำด้วย คือต่อให้คนเยอะนะก็จะไปนั่งตามมุมอะไรเงี้ย แล้วแบบพอเดินมาอย่างเงี้ย แบบสะดุ้งทุกทีอ่ะ
พอพวกหนูเล่นจริงมากๆแล้วเราก็จะแบบไปสุดแล้วมันจะไปชนกันเองกลับบ้านอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นรอย3 นิ้วตรงเนี้ย หนูโดนบีบตอนไหน ถ้านึกไม่ออกหนูจะคิดว่าผีบีบหนูจะกลัวแล้วพอหนูมานึกได้หนูก็โอเคเมื่อวานมันมีซีนนี้นะอย่างนี้
อะไรที่ไม่ได้ขอ ระวังจะได้รับ อะไรที่ไม่เคยเห็น ระวังจะได้เห็น อะไรที่ไม่เคยรู้ ระวังจะได้รู้
3เรื่องเนี่ย3รสชาติ
มีความแฟนตาซีแบบที่แหกขนบออกไป
ปูมาเหมือนเป็นแบบมีความ comedy พอจะให้น่ากลัวมันน่ากลัวมากนะ
บันเทิงแลกมาด้วยรอยช้ำของทั้ง 3 คน
ทุกคนน่าจะได้ข้อคิดกลับไปด้วยเหมือนกัน
เจ้านางโหดสุดๆบอกได้คำเดียวเจ้านางโหดมาก
มาพบประสบการณ์สยองขวัญไปด้วยกันนะคะ
เทอม 3 ลงทะเบียนพร้อมกัน 30 พฤษภาคมนี้